ระบบไหลเวียนเลือด การไหลเวียนที่ต่อเนื่องของเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย จะอาศัยหลอดเลือดที่ประสานกันอยู่เป็นร่างแห โดยแรงขับจากหัวใจซึ่งถือเป็นศูนย์กลางของระบบหลอดเลือด หลอดเลือดแดงจะนำเลือดออกจากหัวใจและแจกจ่ายไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ส่วนหลอดเลือดดำก็จะนำเลือดกลับเข้าสู่หัวใจอีกเป็นระบบปิด ในระบบไหลเวียนเลือดประกอบไปด้วย หนึ่ง ระบบหัวใจและหลอดเลือด ประกอบไปด้วยเลือด หลอดเลือด และหัวใจ สอง ระบบน้ำเหลือง ประกอบไปด้วยน้ำเหลือง หลอดน้ำเหลือง และต่อมน้ำเหลือง ทีนี้เรามาพูดถึงหน้าที่ของระบบไหลเวียนเลือด ก็มี หนึ่ง ลำเลียงอาหารไปยังเซลล์และเนื้อเยื่อทั่วร่างกาย สอง ลำเลียงออกซิเจนไปยังเซลล์ต่างๆทั่วร่างกายโดยฮีโมโกลบิน สาม ลำเลียงของเสียที่เกิดขึ้นจากกระบวนการ เมตาบอลิซึมของร่างกายไปยังอวัยวะขับถ่ายเพื่อการขับออกสู่ภายนอกต่อไป สี่ ลำเลียงฮอร์โมนจากต่อมไร้ท่อไปควบคุมต่อมไร้ท่ออื่นๆ หรืออวัยวะที่มันควบคุมให้ทำงานเป็นปกติ ห้า รักษาและควบคุมสารอินทรีย์และของเหลวภายในร่างกาย หก ลำเลียงแอนติบอดีเพื่อเป็นการป้องกันน่ะก็คือเป็นเกราะป้องกันร่างกายจากเชื้อโรคต่างๆที่เข้าสู่ร่างกาย เจ็ด ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้อยู่ในสภาวะที่พอเหมาะ